วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ อยู่กับผอแขวงทางหลวงชนบทมุกดาหารครับ
เราอยู่บริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองซึ่งจะมีสถานที่ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือศาลของพญานาคอนันตนาคราชนะครับซึ่งเป็นเป็นจุดที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็จะมีทั้งผู้ที่ศรัทธานะครับเข้ามาสักการะบูชาและก็มาชมเป็นจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดครับผม
ครับ อืม มีที่มาที่ไปยังไงครับทำไมเขาถึงมาตั้งศาลพญานาคตรงนี้
อ๋อ เราเนี่ยมีการก่อสร้างใช่ไหมครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเนี่ยตอนก่อสร้างเนี่ยสร้างยากมากนะครับแล้วก็มีเหตุพอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดการเล่าขานเกิดขึ้นจึงมีการบวงสรวงนะครับเพื่อที่จะก่อสร้างในต่อหม้อตับที่สองต่อไปจึงสามารถที่จะดำเนินการก่อสร้างสะพานตัวนี้ได้นั่นจึงเป็นที่มาของการสร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น บริเวณนี้จะเป็นจุดที่เราเนี่ยมองเห็นนะครับตัวสะพานเนี่ยเป็น ลักษณะเต็มตัวสะพานคือเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเลยนะครับนึกถึงมุกดาหารก็ตรงเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว ตอนเย็นเนี่ยจะเป็นไฮไลท์เลยเพราะจะมีทั้งตลาดนะครับจะมีแสงสีที่เขาเปิดที่สะพานนะครับจะทำให้จุดชมวิวตรงนี้โดดเด่นที่สุดนะครับในเวลากลางคืนเส้นนี้เป็นทางหลวงชนบทสายมหสามศูนย์ศูนย์สามนะครับต่อไปนะครับเส้นนี้ที่เลียบเลียบเลาะโขงไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีการพัฒนาเส้นทางเป็นเส้นทางนาคาวิถี
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง อืม
เป็นความเชื่อของทางคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานในโซนที่ติดริมน้ำโขงครับผม
พอแขวงพาเราไปดูเส้นนาคาวิถีว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะนำไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะนำเสนอสองที่เด่นๆของทางเส้นทางสายนี้ก่อน
ได้ครับ
ที่โบสถ์สองคอนนี้จะมีนักบวชอยู่สองคณะ เป็นนักบวชหญิงที่มาอยู่ที่สองคอนนี้ แล้วก็อบรมเด็กๆให้เข้าใจถึงความเชื่อการดำเนินชีวิตของคริสตชน เป็นกิจกรรมแล้วก็วันนี้ก็ครูก็นัดเด็กมาซ้อมเพลงเพื่อเตรียมฉลองบุญญาราศีประจำปี นี่คือคุณพ่อซาเวียเกโก ผู้ที่บุกเบิกให้มีคริสตชนที่สองคอนผู้นำความเชื่อมาให้เรา
วัดสองคอนเนี่ยตั้งอยู่ติดถนนสายทางหลวงชนบทสายนพสามศูนย์หนึ่งห้านะครับกิโลเมตรที่ยี่สิบสามนะครับเดินทางผ่านมาทางทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองช่วงมุกดาหารไปธาตุพนมแล้วเลี้ยวขวามาทางทางหลวงชนบทสายมหสามศูนย์หนึ่งห้าแล้วเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆประมาณสามกิโลก็จะพบวัดสองคอนอยู่ที่นี่ครับ
ผอ.พาเที่ยวดีกว่าครับ
แก่งกระเบานี้นะครับก็จะตั้งติดกับถนนทางหลวงชนบทสายนพสามศูนย์หนึ่งห้าตอนมุกดาหารช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า จุดนี้นะครับก็จะห่างจากตัวเมืองเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบห้า กิโล เดี๋ยวจะนำไปดูในสถานที่ของแก่งกระเบาเลย เพื่อให้เกิดสิริมงคลนะครับแนะนำนะครับให้ลอดท้องท่านพญานาคราชนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ สาม จุด จุดแรกเมื่อลอดนะครับก็จะเป็นการสักการะเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง จุดที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของร่ำรวย จุดที่สามเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานและประสบความสำเร็จ ทางกรมทางหลวงชนบทนะครับได้ปฏิบัติตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับและนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับในการที่จะเชื่อมโยงเส้นทางเศรษฐกิจท่องเที่ยวแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาที่มุกดาหารจะเห็นว่ามุกดาหารมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายและเส้นทางของทางหลวงชนบทก็นำสู่เส้นทางแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆโดยตรงขอให้ท่านเดินทางด้วยความสะดวกปลอดภัยและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยครับผม